จังหวัดยะลาของเราค่ะ ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาค่ะ เปิดรับผลโหวตเฟ้นหาหนึ่งเดียวนะคะ ลายผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นจังหวัดยะลา ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ จังหวัดยะลาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาเริ่มเปิดรับผลโหวตจากประชาชนชาวยะลาค่ะ ร่วมคัดเลือกลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดยะลา ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้กำหนดจัดทำหนังสือภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระวิริยะปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ส่งเสริมเรื่องผ้าไทย และสิ่งทอท้องถิ่นที่เกือบสูญหายให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งค่ะ พร้อมทั้งยังได้ยกระดับผ้าไทยให้มีความโดดเด่น และมีชื่อเสียงในเวทีโลก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับการค้นหาลายผ้าอัตลักษณ์จังหวัดยะลานะคะ มีผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาค่ะ ผู้ประกอบการรวมไปถึงภูมิปัญญาด้านผ้าท้องถิ่นนะคะ ได้เข้าร่วมครั้งนี้ พร้อมทั้งกำหนดโครงสร้างของผ้าปาเต๊ะค่ะ เรากำหนดผ้านะคะเป็นผ้าปาเต๊ะ ซึ่งถือเป็นอัตลักษณ์การแต่งกายของคนชายแดนใต้ค่ะ รวมไปถึงอัตลักษณ์จังหวัดยะลาที่มาจากคำว่ายาลอ ชื่อเมืองของยะลานั่นเองนะคะ ซึ่งสำเนียงภาษามาลายูพื้นเมือง หมายถึงแหหรือตาข่ายและก็ดอกพิกุลที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลานะคะ ได้ทำแบบพิจารณาคัดเลือกลายผ้าอัตลักษณ์จังหวัดยะลาค่ะ ให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ โดยสามารถที่จะตอบแบบคัดเลือกผ่านระบบ Google Form ถึง สามสิบ มกราคมนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วกว่า หกร้อย รายด้วยกันค่ะ